สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wa Dee Vlog เย้ วันนี้เราก็จะมาทัวร์ Open House มกรุงเทพ บี ยู ป่ะ
ใช่แล้ว
บี ยู นะคะ บี ยู
อันนี้ก็ ตอนนี้เป็นเวลา
เก้าโมงสิบนาที
เก้าโมงสิบนาทีนะคะ
เราจะรอไป เดินตอนเก้าโมงครึ่ง
ใช่
ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะรอ
เขานัดเราเก้าโมงครึ่งเนาะ
เราก็ว่าจะเข้าไปในเล้าหมีอยู่
เล้าหมี
ที่นี่ใหญ่มาก
คือถ้าใครมาจะเห็นว่ามันสวยมากแล้วมันน่าเรียนมากที่นี่
นี่คัดความสวยที่พี่ดึงมานี่คือคัดความสวยนะ
สวยสุดๆ
สี่ห้า
แถวคนหน้าตาดี แถวคนหน้าตาดี
ตรงนี้คือแถวคนหน้าตาดีนะคะหน้าตาดี
เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันก่อนเลยนะแล้วก็ห้องเรียนครัว แล้วเราก็จะขึ้นเครื่องบินกันเป็นดาวดาวโดดเด่นบนฟากฟ้ากันนะคะ
การโรงแรม
เชิญค่ะนี่ใครขึ้นมากรุงเทพแล้วบ้างไม่มีเลยเนาะโอเคแค่เป็นใหม่ทั้งหมดอันนี้นะคะคือห้องมนุษยศาสตร์สาขาการโรงแรมห้องนี้เป็นห้องได้รางวัลด้วยในการเรียนนะครับในเชิงบูรณาการเห็นไหมหนูจะได้เรียนจริงอ่ะเดี๋ยวพี่จะให้หนูเดินถ่ายรูปเล่นนะคะ ทุกห้องเลยมันจะมีตั้งแต่ห้องสำหรับคนพิการห้องสำหรับนักทำงานห้องสวีทมีอ่างจากุซี่มีอะไรต่างกันไป
เราจะพาทัวร์กันนะคะ อันนี้คือ
มีทุกอย่างค่ะ
การโรงแรม การโรงแรมค่ะ
ธุรกิจท่องเที่ยว
Sorry sorry
พี่มาเร็ว
Wa dee Vlog ใช่ไหมครับ ถ้าหนูชอบกระจกการพี่แนะนำห้องถัดไปกระจกจะเก็บหนูได้ครบห้าคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแดดดันค่ะ
จะแวะเที่ยวห้องนี้ก่อนไหม
เข้าไปแล้วเข้าดูห้อง
โอ้แดงเชียว
ห้องนี้
หนูอยู่มหกมาจริงๆเหรอ
ใช่
ไม่แบบดูหน้าเด็กดูเด็กมาก
อ๋อ
ด้วยชุดด้วยแบบแบบแบบไม่ได้พับใน
เราเรียนแบบเป็นนี้ตลอดเลย
พี่อ่ะนะหนูไปด้านนอกคนทักยี่สิบเอ็ด
แล้วเราคือให้สัญญาณเรานะ
ขึ้นหน่อยกระจก
อุ้ยจ้าที่
ลงมาอ่ะไป
ใช่เราจองมาแล้ว
ใหม่
อ๋อ
ยังไม่ได้
เช็คเอาท์แล้วนะคะ
โอเคเขา check out แล้วเหรอ
เช็คเอาท์แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะเช็คอินได้นะคะ
อ่าตลกเหมือนกันนะเนี่ยไม่อยู่
อุ้ยสวยมากชอบอันนี้อ่ะไม่ชอบห้องนี้อ่ะมันดูแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่ะ
ชีเบลจองห้องนี้ค่ะ
ไม่ได้โอเคไหมเปิดเปิดประตูมันจะมีไฟ automatic
สวยมากเลยทุกคน
ประตูห้องเสื้อผ้า
สวยมาก
ตื่นเต้นมากโอ้ยใหญ่มาก
คือดูโรงแรมมาเฉยๆพอเห็นกระจกแล้วดีใจ
ใหญ่มาก
เปิดไฟได้มากเลย เปิดไฟไม่ได้เหรอ
ใช่ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋ออ๋อ
เข้ามาค่ะ คุณสาวรส
เชิญ ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
มีหัวหน้าห้องแล้ว
คุณสาวรสเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ชั้นต่อไปเราจะไปดูห้องเรียนจัดดอกไม้กับห้องเรียนผสมเครื่องดื่ม
ดอกไม้ค่ะเดี๋ยวจัดดอกไม้นะคะ
ดอกไม้ที่แห้งเนี่ยไม่ไม่ใช่นิวเรียกเข้ามาเรียนแล้วมันแห้งปล่อยเน่านะตั้งใจจัดไว้แบบนี้นะคะ
ทำทำคลิปคือจะมีเสียงสวย
ห้องเรียนอันนี้คือห้องเรียนจัดดอกไม้สำหรับมนุษยศาสตร์การโรงแรมหนูจะต้องมีงานสัมมนางานแต่งงานต่างๆเห็นไหมจะต้องจัดงานตามพุ่มโต๊ะหมู่บูชา
ของครบมาก
แล้วก็ถ้าเกิดจัดเนี่ยเราจะให้ดอกไม้กลับไปเลย
ต่อไปนะคะก็จะไปห้องผสมเครื่องดื่ม
ไปห้องอะไรกันคะ
ผสมเครื่องดื่ม มาดูกัน
ว่าที่บาร์เทนเดอร์
น้องๆหกคนแรกน่าจะบอกกับตู้วายนะคะส่วนสาธิตข้างหลังเดี๋ยวเราจะเป็นข้างบนนะโหลแดงนะ
ยาดองค่ะยาดอง
ดูนี่ป่ะ อัน นะคะถ้าหนูสังเกตจะมี บี ยู Cafe พอเรียนผสมเครื่องดื่มเสร็จก็ลงไปทำข้างล่างจริงนะออกร้านจริงนะครับ
Yeah.
เราจะเรียนการสร้างมูลค่าด้วยเช่นลูกมะพร้าวมะพร้าวเผาลูกห้าบาทอย่างเงี้ยซื้อตลาดไทยตรงเนี้ยแต่ถ้าหนูมาใส่แก้ว
มันคือแบบ Why?
จริงๆเราสองคนเป็นคนเรียบร้อยนะคะแต่ว่า
เราสองคนอะเรียบร้อยมาก
เอ้ยเอ้ยไม่เกี่ยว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 
ไปไปไปต่อไปชั้นแปดนะครับ
ไม่โดนยึดช่อง ยึดช่องนะคะวันนี้ Wa dee
วิทพี่ปอนค่ะ
ช่อง ช่องอะไรนะ
อะไรนะ
วัดวัดดีเนี่ย YouTube เหรอ ใช่ไหม
ตอนนี้ลงไปสามคลิปแล้วคนดูแปดพันล้าน
คนดูสองล้าน
แปดพันล้านคน
แปดพันล้าน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่เข้าไปช่วยสองหมื่น
สองมือ
โอ้ยเยอะนะ
สองหมื่นวิวฮะ
เชิญค่ะกดลิงก์ให้
สุดยอด
คือกลุ่มอื่นเขาพูดเยอะแบบนี้เนาะ
อ่าลิฟต์เดิมลิฟต์เดิมสีเงินอ่าไม่นี้มีสี
โอ้ย
แล้วสีทองเหรอคะ
ฝั่งนี้มีสีเหลือง
ทำทำนี้
อันนี้มีสีเหลือง สี ฟ้า
แต่ว่าแล้ว
Hi bro.
มีลิฟต์ก็ขาวเลย
ได้ยินปะอยู่ในลิฟต์ก็ถ่ายเหรอ
ไปค่ะคน
Oh my god
เจ้าของช่อง
ห้องนี้เวลาใครจะเรียนทำอาหารมีสองช่องทางช่องทางแรกคือเด็กคณะมนุษยศาสตร์สาขาการโรงแรมเลือกแข่งเป็นอาหารเครื่องดื่มช่องทางที่สองเป็นเชฟโดยตรงเลยเป็นหลักสูตรนานาชาติคือ Culinary Art and Design จะมีกล้องจับได้สองร้อยหกสิบองศาเลยถ้าอาจารย์ทำอยู่ข้างหน้าตรงนี้เหมือนที่พี่เปิดเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยก็คือกล้องเขาจะซูมมาตรงนี้เลยเหมือนหนูนั่งทำรายการอาหารจริงๆอ่ะนะครับเหมือนนั่งดูรายการอาหารแล้วจดเลคเชอร์ว่า ทำอะไรบ้าง การหั่นแซลมอนเนี่ยต้องหั่นซ้ายหั่นขวายังไงนะครับมันก็จะซูมได้และสามารถซูมหาหนูได้ด้วยนะ
ต่อไปนะคะเราก็จะพาผู้โดยสารนะคะไปบินระดับชั้น first class by สายการบินสายการบินอะไรคะ
เอมิเรตค่ะ
เอมิเรตนะคะเอมิเรต
เราจะไปนั่ง first class กัน
เอมิเรตที่มากรุงเทพนะคะ
เราก็จะเป็นแอร์โฮสเตสตอนนี้
เราก็เชิญ
สีฟ้าสวยมาก
เด็กกลุ่มนี้แค่เห็นลิฟต์ก็ดีใจแล้ว
สีฟ้าสวยมาก
ดีดีอะไรดีอะไร
สีฟ้า
เออเก่งอ่ะ
สาวถือสาวถือสีฟ้าสวย
ทำเหมือนแบบไม่เคยเห็นอะ
มันรู้ตื่นเต้น
เราตื่นเต้นทุกอย่างแล้วมันเบ็ดก็ไม่ได้ทุก
เข้ากล้องกันไหมคะทุกคน
ถ่ายเพื่อนหน่อยถ่ายเพื่อนหน่อย อย่าลืมไปติดตามนะ channel ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไรคะ
มาที่
ของ channel
Wa Dee Wa Dee Vlog
ไม่ใช่หรอ
ก่อนอื่นเรายื่นตั๋วนะครับให้พี่
อุ้ยสจวตหล่อสจวตหล่อสจวตหล่อยื่นยื่นตั๋วยื่นตั๋วยื่นตั๋ว
ทักทายทักทาย
เข้าทางนี้
สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ขอเชิญที่ business หรือถ้าเกิดเบื่อเบื่อเพื่อนๆก็ economic ได้นะคะ business ก็ได้นะนั่งพอนะบอกเพื่อนหน่อยมีตั๋วที่นั่งพอนั่งพอนั่งได้นั่ง business ได้นะ
เออไหนแชมเปญฉันล่ะคุณ
Business ค่ะ
อ่านะคะ
ไหนแชมเปญเราล่ะคุณ
จึ๊บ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 
พูดสิเขาพี่เอามิ
เขาเปรี้ยว
เขาพี่เอามิ คอฟฟี่แล้วยูรีบไป
ไป go go go
ใจด้วย
ถ้าช่วงเวลาบางทีมาอย่างวีคที่แล้วมีกองถ่ายถ่ายโฆษณาถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้พี่แหยมนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตึกอินบ็อก
โอ้ตึกวิศวะนะคะ
ตึกวิศวะค่ะ
จอดพูดไม่ขัดครับเห็นไหมจะมีกองถ่ายข้างนอกเขามาขอเช่าสถานที่เห็นไหมครับฝั่งด้านหน้านู้นนะ
ก็แบบมาดูห้องเรียนว่าถ้าจะเรียนฟิล์มต้องเรียนอะไรบ้างน่าเรียนมากทุกคนคือต้องมาจริงๆ มันน่าเรียนมาก รับประกันน่าเรียนมาก
นั่งได้เลยครับ
ในสาขาวิชาเนี้ยครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งภาค
คณะนี้คือดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ จะมีทั้งหมด สอง สาขาเผื่อใครสนใจเวลาสมัครเรียนจะได้สมัครถูก สาขาแรกที่ว่าเรียกว่าเด็กฟิล์มก็คือสาขาภาพยนตร์ อีกสาขาหนึ่งคือสาขาสื่อดิจิตอลนะครับ สาขาภาพยนตร์คือที่หนูเห็นกล้องด้านล่าง มีโรงภาพยนตร์ มีโรงถ่ายกองถ่ายต่างๆ เรียนรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับภาพยนตร์การทำหนังก็จะเป็นหนังได้หนึ่งเรื่อง รวมถึงการประสานงานกองถ่ายตั้งแต่เขียนบทเลยจนถึงตัดต่อทำทุกอย่างเกี่ยวกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะครับอ่าแบบภาพรวมง่ายๆเนาะ สาขาที่ สอง คือสื่อดิจิตอล เราก็จะทำหนังเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ใช้คนแสดง เช่นทำกราฟิกทำแอนิเมชัน
อ่าห้องเนี้ยก็จะเป็นห้องที่ เอ่อเขาเรียกว่า audio post production ครับ หลังจากที่เราถ่ายทำหลังจากที่เราทำแอนิเมชันต่างๆ เราก็จะมาทำงานเสียงที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกเสียงนะครับอ่าอย่างเช่นในแอนิเมชันเนี่ยก็ต้องมีการพากย์เสียงถูกไหมครับอ่าเสียงตัวละครต่างๆเนี่ย เราก็มาพากย์ในห้องบันทึกเสียงได้นะครับ หรือว่าในสาขาของดิจิตอลมีเดียเองเนี่ยเอ่อในด้านของการทำเพลงอะครับ เราจะมีสอนเรื่องการทำเพลงด้วยนะ ใครที่แบบว่า เอ่อเป็น beatmaker เป็นโปรดิวเซอร์ที่ อยากเป็นศิลปินอย่างเงี้ย มีดอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ไว้แทงกันนะทุกคน คือมันก็ทำเหมือนแบบเหมือนกับแบบเสียงแบบดึงดาบอะไรก็ได้แบบ อะไรเงี้ยดึงดาบออกมาอะไรเงี้ยครับ หรือว่าเป็นเสียงแบบฟันดาบ
พาหนูมาห้องนี้หมดเลย
นี่เขามานี่หมดแล้วเนี่ย
โอ้สตูดิโอใหญ่มาก
สังเกตได้ว่าเสียงข้างในจะไม่ไม่เสียงข้างนอกไม่เข้ามาข้างในและเสียงข้างในก็จะไม่ออกข้างนอกนะครับ
君の虜になってしまえばきっと。
กว้างมาก ใหญ่มาก
แอร์เย็นมาก
แอร์เย็นมากเข้าไปคือหนาว
นี่เราจะไปเล่นกล้องกัน
ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่คณะนิเทศค่ะ
ตรงนี้คือลานวงกลมเห็นไหม
ลานวงกลม จบกันไปแล้วนะคะ คลิป บี ยู Open House สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นยังไงบ้าง ก็ใครสนใจก็มาสมัครเรียนกันได้นะคะ ที่มกรุงเทพ